อ้าวยังคงหมุนอยู่ หมุนอยู่อย่างนี้แสดงว่ายังไม่หาย นี่นะครับ ยังคงหมุนอยู่อย่างนี้ก็ยังคงยังไม่หายนะครับยังคงยังไม่หายก็จะต้องทำการโคลนแอปออกไปจากเครื่องก่อนนะหรือมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ รีเซ็ตข้อมูลนะครับก็คือกดเข้าไปตรงที่เดิมนะฮะ Dual Space ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดค้างที่ Line Rangers ปึ๊บ กดซ่อมแซมหรือรีเซ็ตเขาบอกว่าคำเตือนหลังจากรีเซ็ตข้อมูลแอปจะถูกลบ ไม่ต้องกลัวครับ หลังจากรีเซ็ตแล้วข้อมูลแอปใน Line Rangers จะถูกลบคุณแน่ใจหรือไม่ต้องการรีเซ็ตกดรีเซ็ตรีเซ็ตเสร็จสมบูรณ์ ลองไปเข้าใหม่รีเซ็ตเสร็จสมบูรณ์ก็จะกลับเข้ามาสู่หน้าเกมโดยทำการโหลดแอปใหม่เลยนะครับเข้ามาถึงตรงนี้ก็กดข้าม กดเข้าสู่ระบบ กดตกลง แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับแล้วก็กดตกลงนะฮะกดตกลง แล้วก็ทำการโหลดให้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย ก็กลับไปทดลองที่เดิมใหม่ว่าจะหายไม่หายนะครับอันนี้ก็เหมือนเราเล่นใหม่เลยทุกอย่างเลยนะครับข้อมูลทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับ แต่ปัญหาที่เราพบจะหายไม่หายนะกดเข้าไปที่กล่องของขวัญเช่นเคยนะครับ แล้วก็กดตรงคำว่าฟรีตรงนี้นะครับ มาแล้วนะครับก็จะเห็นมีโฆษณาเด้งขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะปุ๊บปั๊บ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 จบแล้วนะครับก็สรุปแล้วว่าหายนะครับนะก็กด X แล้วก็มารับกล่องของขวัญได้เลยนะครับปั๊บ 2,500 เจมม่วงนี่นะฮะนี่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่เกิดปัญหาแบบขั้นต้นนะครับที่ได้กล่าวไปแล้วใครเจอแบบนี้ก็ลองใช้วิธีนี้ในการแก้ปัญหาดูนะครับถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ย้อนกลับไปดูนะครับตั้งแต่แรกๆนะครับว่าต้องเข้ายังไงบ้างนะครับขอให้ทุกคนเล่นเกม Line Rangers อย่างมีความสุข เจอกันคลิปหน้า กับช่องลุงมานีชูใจ เทคนิคการเล่นเกม Line Rangers และวิธีการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ไปแล้วครับคลิปนี้ สวัสดีครับ โชคดีครับ บุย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 ทุกคลิปเหมือนเดิม